สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนรู้ธรรมะไปด้วยกัน ช่องนี้ไม่ได้มาสอนใครนะครับ แต่เป็นพื้นที่เล็กๆที่เราจะฟังธรรมะง่ายๆและเรียนรู้ไปด้วยกัน ทำไมเราต้องทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทุกข์เกิดจากตัณหา คือความอยาก ความยึดถือ อยากได้ อยากเป็น อยากไม่เป็น ยึดว่าต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นแบบนั้น แต่เมื่อมันไม่เป็นไปตามใจ เราก็ทุกข์ ธรรมะไม่ได้บอกให้เราหนีปัญหา แต่ให้เห็นว่ามันเป็นธรรมดา ถ้าเราค่อยๆฝึกใจให้เข้าใจ ใจเราจะเริ่มวางได้ทีละนิด และเราจะทุกข์น้อยลงจริงๆครับ เราจะอยู่กับความทุกข์อย่างไร จาก EP ที่ 1 ที่พูดถึงเหตุแห่งทุกข์ เมื่อทุกข์มันเกิดขึ้นแล้ว เราจะอยู่อย่างไร เพราะฉะนั้น EP 2 นี้ การอยู่กับความทุกข์อย่างไม่หลีกหนี และอยู่กับมันอย่างเข้าใจ บางครั้งเราไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะว่าเราต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น เราอยากให้มันหายไป อยากให้มันจบไวๆ แต่เมื่อเรายิ่งผลัก มันยิ่งยึดแน่น ลองแค่อยู่กับมัน เห็นมันเป็นแขกคนหนึ่งที่เข้ามาเยี่ยม ไม่ต้องรักมัน แต่ก็ไม่ต้องไล่มัน ความทุกข์ก็เหมือนเงา แค่เราไม่วิ่งหนี มันก็จะค่อยๆจางไปเอง จะทำอย่างไรเมื่อใจไม่อยากสู้แล้ว เคยไหมที่เรารู้สึกว่าไม่อยากสู้แล้ว ไม่ใช่แค่เหนื่อย แต่มันล้าไปถึงข้างใน จิตวิทยาบอกว่า ไม่ใช่ทุกปัญหาต้องรีบแก้ บางครั้งแค่ยอมรับว่าตอนนี้ฉันยังไม่ไหว ก็เพียงพอ ธรรมะสอนว่าทุกข์คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้าเราไม่ต้านไม่เร่งให้มันหาย ใจจะค่อยๆเย็นลง ใจเราไม่ต้องสู้ตลอดเวลาหรอก บางวันการพักก็ถือว่าเป็นการสู้เหมือนกันนะ ความทุกข์จะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน เรามักกลัวว่า ทุกข์นี้จะอยู่กับเราตลอดไป ทั้งที่ความจริง ไม่มีอะไรอยู่ได้นานขนาดนั้น ธรรมะบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป จิตวิทยาก็บอกว่าอารมณ์มาแล้วก็ไป ถ้าเราไม่ยึดมันไว้ ปัญหาไม่ใช่ความทุกข์ แต่คือ การกลัวว่ามันจะไม่หาย ลองเปลี่ยนจากคำถามว่าเมื่อไหร่มันจะหาย เป็น วันนี้เราจะดูแลตัวเองอย่างไงดี ใจอาจไม่ได้เบาทันที แต่จะเหนื่อยน้อยลงนะ ความสุขที่ไม่ต้องรอให้ทุกข์หาย หลายคนรอให้ทุกข์หายก่อน ค่อยมีความสุข แต่จริงๆแล้วสองอย่างนี้อยู่ด้วยกันได้ ทุกข์ในใจก็ยังอยู่ แต่แสงแดดก็ยังอบอุ่น น้ำตาอาจยังไหล แต่ใจอาจยิ้มได้เมื่อได้ยินคำปลอบ ธรรมะบอกให้มีสติ เพื่อไม่ให้ทุกข์กลืนทั้งตัว จิตวิทยาบอก ให้มองหาความสุขเล็กๆระหว่างทาง เพราะเรามีสิทธิ์รู้สึกดีแม้ในวันที่ยังเศร้าอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปยังคนที่คุณรักและพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับ